มาดูเทคนิคการมัด เชือกรองเท้าของจ่านะครับ ซ้ายทับขวานะครับหรือขวาทับซ้ายก็ได้นะครับต่างเหมือนคล้ายๆคำเงื่อนที่รอดนะครับ อันนี้มาทบเชือกรองเท้า พันหนึ่งรอบ นะครับพันหนึ่งรอบจากนั้นนะครับ ที่เราจับอยู่นะครับเราก็ พันนะครับม้วนเข้าไปในอีกหนึ่งรอบนะครับทั้งคู่เลย จับทั้งคู่นะครับบิดเข้าไป นะครับอันนี้ก็ดึง จะเกิดการรัดกันสองตัวสองที่นี้ เห็นไหมครับ นี่ดึง เห็นไหมครับ เกิดการรัดสองที่ เห็นไหมครับ นั้นเวลามันจึงหลุดยาก ปัญหาที่เราพบบ่อยก็คือเชือกรองเท้าชอบหลุดถูกต้องไหมครับดังนั้น วิธีนี้ เป็น